สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับตลาดไทโซนเนื้อนะคะ เนื้อหมูกับเนื้อวัวพี่น้องคะ อันนี้คือหนอนหมู ตัวใหญ่มากเลยพี่น้องคะ สิถือกันนั่นบ่นี่ คลิปสิถือกันนั่นบ่ บ่เขาบ่ให้เห็นสัตว์ที่โดนทารุณเด้ แต่ขออนุญาตถ่ายไว้ก่อนนะคะบ่รู้ว่าสิถืกหยังบ่แต่ว่าในนี่บ่มีมีดบ่มีหยังดอกค่ะ มีแต่เนื้อห้อย น่าจะไม่เป็นอะไรนะคะ พูนบ่ได้มีขั้นตอนการฆ่าการแทงหมูนะหนูว่าไม่น่าจะเป็นอะไร เพราะว่าเป็นหมูที่น้องโดนห้อยแล้ว โดนแขวนแล้ว ลิ้นงัวหางงัวพี่น้องค่ะพู้นน่ะ ลิ้นบักใหญ่ เห็นลิ้นบ่ค่ะบักใหญ่หนึ่ง เนื้อวัวนะคะป๊าดไก่ ไก่นี่ต้องฆ่ากี่ตัวเนี่ย เพราะว่าตีนไก่เยอะมาก เนื้อนะคะ เนื้อคือแดงดีแท้พี่น้องค่ะ ว่างใดนั่นพ่อโทรมาว่าเน็ตเล่นบ่ได้จักไปกดตัวใดพี่น้องคะ ก็เลยเติมให้ใหม่ เพราะว่าครบรอบวันที่เก้าที่เติมเน็ตให้พ่อ มื้อนี้บ่ทันฮอดวันที่เก้าก็เลยเติมให้ใหม่ก็ว่าบ่ได้สงสัยไปปิดเน็ตนะคะ ต้องสอนผู้เฒ่าเปิดเน็ตอีกพี่น้องคะ เครื่องในสามสิบกลีบ แดงดีมาก เดินตามแม่อ้อยไป อันนี้จะเป็นอาหารฟรีซนะคะ แช่แข็ง ซื้อของหลายๆจนเป็นสารบาทพี่น้องคะยายอ้อยเฮ็ดอั่นกระเป๋าหล่นอยู่หม้องคอนโซลทางหน้า เพิ่นใจหายหัวใจสิวายแฮ่งมีส่ำนั้นเพิ่นว่า <laughs> โอ๊ยไฟมันกะพริบพี่น้องคะ ถ่ายไปแล้วมันกะพริบ พ่อๆแม่ๆตาลายบ่ค่ะ หนูดูคลิปหนึ่งของหนูที่หนูถ่ายไป มีคำว่าพี่น้องขาแล้วประมาณร้อยรอบนะคะ หนูก็เลยว่าสิปรับปรุงใหม่สรุปแล้วก็เว้าคือเก่าเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติหนูเว้าไปเองพี่น้อง นั่นสิเว้าพี่น้องขาอีกแล้ว <laughs> อาจสิเว้าคำเก่าไปมาวกวนแหน่เด้อค่ะ สรวนแล้วเพราะว่าถ่ายหลายคลิปหลาย มื้อนี้ฮอดสิบคลิปนะคะ เสียงเพิ่นนั่นฟักไก่พี่น้อง บ่มีคำว่าขาแล้วบัดนี้ ยายอ้อยเลาต้องเลือก หลายร้าน ข้าศึกเริ่มสิบุกลูกสาวแล้วหลังจากที่หนูกินไฟเบอร์เมื่อคืน บ่ทันได้เข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็เช้ามาซื้อบัก อั่น ม่วง บักม่วงแช่อิ่ม บัดทีนี้หิวหลาย ก็เลยกินไปแล้วสี่ต่อนนะคะ ตอนนี้ข้าศึกเริ่มมาทักทายแล้ว เริ่มมาโผล่อยู่ลำไส้ใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้คลิปเราเป็นไฟกระพริบนะคะ หางหมูหรือหางงัว หางหมู อุ๊ย ดูเนื้อลายนะคะ หนูไม่รู้ว่ามันชื่อเนื้ออะไร โอ้ มีลายที่แทรกไขมันดีมาก หนูกำลังหัดแพนกล้องช้าช้านะคะ หันไปบ่คันพอคาวยายอ้อยไปซี้โบ้ยซี้บ้ายอยู่ร้านเนื้อแล้ว พู้นพู้น ส่งซิกเซนส์หนึ่งโลสองโล พู้นพู้นพู้น พอปานคนใบ้เดะพี่น้องคะ <laughs> ยายอ้อยซื้อของ เว้าไทยพู้นเดะพี่น้องบ่ธรรมดอดาเดะนี่ยายอ้อย พัฒนาเติบถึงสิตกลาวก็ส่ำ ก็เว้าคือเก่า <laughs> โอ้ เพิ่นมีการซ่อง ซ่อนแบงก์เทาไว้ในช่องน้อยพี่น้องคะ หนูก็ว่าอยู่ มื้อวานขายของคือบ่เห็นแบงก์ใหญ่น้อ เพิ่นทำการซ่อนแบงก์ใหญ่ไว้ในช่องน้อย เพิ่นย้านลูกเห็นว่าเพิ่นมีเงินเดะนี่ <laughs> ยายอ้อยฉายาของเขาก็คือตั้งแต่หนูเกิดมาคือซ่อนเก่งนะคะ เสียเงินลูกเก่งเก่ง ห่าลางเที่ย อั่น ลูกชายเลาก็จั่งว่าล่ะพี่น้องคะ เป็นตาเสี่ยงอีหลี ไปเหน็บไว้ไสซอกไม้ไสในเรือนลูกเลาหาเห็นเบิดซุซอกซุมุม ซ่อนเก่งนะคะ ฉายายายอ้อย แต่น้อยน้อยนะกระปุกออมสินหนูได้รั่วดากซุอัน หนูเป็นคนหยอด พี่เป็นคนงัด <laughs> แม่แม่ได้ฉายาซ่อนเก่งแม่นบ่ แม่ได้ฉายา เสี่ยงเงินเก่งแม่นบ่ <laughs> พี่น้องคะ หนูซื้อตุ๊กตาให้นี่เลาต้องไปปาดคอมันออกเดะ ปาดคอเนื่องจากว่าต้องซ่อนเงินไว้ในตุ๊กตาแล้วก็หยิบไว้พี่น้องคะ มีจั่งซี้อีหลีบ่ได้ขี้ตั๋วนะคะ ชีวิตจริงที่ยายอ้อยเป็น ฮะ สามสิบกีบ ยายอ้อยว่ามันโลเท่าใด แม่ก็ถามเพิ่นติล่ะ ที่ว่าตุ๊กตาอยู่เรือนมีรอยบาดรอยหยิบ บ่แม่นว่าหยังเดะค่ะ เสี่ยงเงิน <laughs> เสี่ยงเงิน ส่วนหนูสิบ่มีปัญหาหยังดอก เพราะว่าเลาเว้าปรึกษาบอกให้รับรู้ได้เบิด แต่ว่าพี่ชายต้องอุบอิบนะคะ ก็จั่งว่าล่ะพี่น้องขา คันต่างจังหวัดลูกชายบ้านเราก็สิรู้ว่าเป็นจั่งใดเนาะ บ่เว้าหยังหลายพี่น้องขา เพิ่นก็อยากได้แต่ลูกสาว บ้านเราก็บอกว่าบ่อยากได้ดอกลูกชายมันมึนมันหยาบ สะออนเสื้อกั๊กน้อยเพิ่นเดะน้อ หนูซื้อเสื้อปกติเดะค่ะ แต่ว่ายายอ้อยใส่แล้วเป็นเสื้อกั๊กเฉยเลย มีแต่มรดกมูลมังลูกสาวนะคะ เสื้อกั๊กลูกก็ซื้อให้ เสื้อหมากกะแล่งทางในก็ของลูกซื้อใส่เทื่อเดียวใส่ไลฟ์สดสงกรานต์ กางเกงช้างลูกก็ซื้อให้ เกิบลูกก็ซื้อให้พี่น้องค่ะ ตอนนี้หนูได้กลิ่นอบอวลไปด้วยเนื้อนะคะ เนื้อสด เป็นตะวายท้องแล้วพี่น้องคะ รึหิวข้าวรึจั่งใดบุ ท้องว่างแล้วไปซิมบักม่วงนะคะ ก็บ่เหลือ เหลือซื้อหยังบ่หลายแล้วค่ะ เพราะว่าได้ครบเกือบเบิดแล้ว ยายอ้อยก็ได้เนื้อแล้ว แม่บ่เอาหมูบ่ มา มา อ้าว
เอาไปไว้ยำผ้าขี้ริ้ว ไปไว้ตลาด แล้วไปซื้อเครื่องในมันตั้งหากให้เขาแล้ว
ยำผ้าขี้ริ้วกับลาบนะคะ เนื้อสดๆแดงๆเลย ป๊าด คือแดงดีแท้
ขายยังไงเนี่ย ก็สองร้อยยี่สิบจ้า ครึ่งโลนะ
ตับนะคะ ไปเฮ็ดตับหวาน
เอาสองร้อยบาท
มีคนมา
สองร้อย
มาสั่งเมนูตับหวานด้วยนะคะ บ่อยากให้พี่น้องกินดิบดอกพี่น้องขา กินได้จั่งใดก็บ่รู้ หนูบ่ได้ย้านค่ะ แต่ว่าหนูกินบ่เป็น เกิดมาหนูบ่เคยกินดิบนะคะ หนูงงมากพ่อกับแม่หนูกินดิบเก่งมาก เพราะว่าสิซอยจุ๊ ลาบขม ก้อย แบบลางเทื่อเป็นน้ำเจิ่งนองสีแดง <chuckles> เลาก็แฮ่งมัก แต่ว่าลูกสี่คนเกิดมาหั้นบ่กินดิบพี่น้องคะ เป็นตางึดคือกัน พ่อแม่กินเบิดลูกบ่กิน ขนาดแซลมอนลูกสาวก็ไม่กินนะคะ เพราะว่ามันดิบ บ่รู้ว่าหนูสิเอาผลไม้ไปขาย ไปขายดีบ่พี่น้องขา เอาไปขายก็ย้าน ซอยนั้นก็ขายหลายหลายร้านผลไม้ตำกันอยู่พี่น้องคะหลายหลาย เอาก็สิเอาแนวมันไว้ได้หลายมื้อเติบอยู่ ห่าเทื่อขายบ่ออกก็มันสิบ่ได้เน่านะคะ ใจจริงก็อยากเอาแนวเจ้าของมักล่ะไปขาย อยากได้เงาะได้มังคุดนะคะ แต่ว่าเงาะมันก็สิ เปลือกดำเร็ว เราก็ต้องพรมน้ำอยู่บ่อยบ่อยนะคะ คันสิเอาไปลงขายก็ย้านลูกค้าบ่มีหม้องนั่ง เพราะว่าคันเอาผลไม้ไปลงปุ๊บก็ต้องเอาโต๊ะที่วางให้ลูกค้านั่งอะค่ะ นั่งกินนั่งทานสองโต๊ะออกมาขายคือจั่งขายบักลำไยมื้อวานน่ะ ว้าย คลิปตัดแล้วพ่อพ่อแม่แม่คะ